สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ 5 นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล เมื่อเรือใบล็อกเป้าแล้วต้องได้ และนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น เซนเตอร์แบ็กที่มีราคาแพงเป็นอันดับ 2 ของโลก ยอสโก้ กวาร์ดิโอล ดาวรุ่งชาวโครแอตวัย 21 ปี ก็ได้เก็บกระเป๋าเดินทางเข้าสู่รั้วเอติฮัด ในช่วงเมื่อค่ำคืนของวันที่ 3 ต่อด้วยวันที่ 4 สิงหาคม มีอีกหนึ่งดีลสำคัญในตลาดรอบนี้ของพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้น นั่นก็คือ Breaking News จากฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะ ได้ออกมาโพสต์รายงานว่า แมนเชสเตอร์ ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับแอร์เบ ไลป์ซิกในการคว้าตัวยอสโก้ กวาร์ดิโอลมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว โดยค่าตัวของกวาร์ดิโอลอยู่ที่ราคา 90 ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินปอนด์นะครับ จะอยู่ที่ 78 ล้านปอนด์ ยอสโก้ กวาร์ดิโอลจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 ต่อจากแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับ กองหลังทีมชาติอังกฤษที่เคยทำไว้ 87 ล้านปอนด์ในการย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยอันดับ 3 นะครับก็จะเป็นเวสลีย์ โฟฟาน่าที่ย้ายจากเลสเตอร์ไปเชลซีในราคา 75 ล้านปอนด์ และเฟอร์จิล ฟันไดที่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันไปลิเวอร์พูลในราคา 75 ล้านปอนด์เช่นเดียวกัน ส่วนอันดับ 4 ก็จะเป็นลูคัส แอร์นองเดสที่ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปยังบาเยิร์นมิวนิกในราคา 68 ล้านปอนด์ ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็นมัตไทเดลิกที่ย้ายจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปยูเวนตุสในราคา 67.5 ล้านปอนด์ ยอสโก้ กวาร์ดิโอลนี่คือกองหลังปราการเหล็กชาวโครแอตวัย 21 ปี ดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการฟุตบอลโครเอเชียที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมตาหมักลุก ปัจจุบันนะครับได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากว่าเขาคนนี้จะกลายมาเป็นกองหลังระดับโลกคนต่อไป แต่ด้วยรูปร่างน้ำหนักความสูงที่มีความสูงถึง 185 เซนดูมีความแข็งแกร่งเหมาะกับการยืนปักหลักในแนวรับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นยอสโก้ กวาร์ดิโอลยังมีดีกว่านั้นก็คือการออกบอลที่แม่นยำ การเข้าปะทะที่ดุดัน หรือการเอาตัวรอดในพื้นที่สุดท้ายได้ดี เรียกได้ว่านิ่งเกินวัยจริงๆครับ จากฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นกับต้นสังกัดเก่าอย่างแอร์เบ ไลป์ซิกและการไปวาดลวดลายโชว์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลโลกหนล่าสุด ภาพจำติดตาของเขาคงหนีไม่พ้นการโดนลิโอเนลเมสซี่พาทัวร์จนทำให้ทีมเสียประตู เมสซี่ครับโอ้โหกระชากบอลผ่าน ยอสโก้ กวาร์ดิโอลแล้วตบเข้ามาให้จูเลียน อัลวาเรสยิงโอ้โหเข้าไปแล้วฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพจำที่ไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีจังหวะพลาดพลั้งไปบ้างนะครับแต่ด้วยอายุอานามก็ โทษกันมากไม่ได้ครับ เพราะว่าด้วยเรื่องประสบการณ์ จาก เด็กที่มีอายุแค่ 21 ปีเท่านั้น แล้วก็ต้องมาประกบกับผู้เล่นระดับโลกอย่างลิโอเนล เมสซี่ นั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ นี่คือประสบการณ์ชั้นดีที่จะทำให้กวาร์ดิโอลก้าวขึ้นไปเป็นกองหลังระดับโลกได้ครับ หลังจากจบเกมนั้นฮะก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับ อาร์เจนตินาชนะโครเอเชียไปได้นะฮะ แล้วก็ผ่านเข้าไปชิงจนคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ ผลงานโดยรวมในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ ก็ทำให้กวาร์ดิโอลเฉิดฉายเป็นอย่างมาก ยอสโก้ กวาร์ดิโอลเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองไม่น้อย เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างแอร์เบ ไลป์ซิก ทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน สถิติฤดูกาลล่าสุดของเขากับไลป์ซิก ลงสนามไปทั้งหมด 30 นัด ทำได้ 1 ประตู กวาร์ดิโอลเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังสำคัญของไลป์ซิกอย่างปฏิเสธไม่ได้ นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากดินาโมซาเกร็บฤดูกาล 2020/2021 จากผลงานการลงสนามในฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาถึง ลงสนามไปทั้งหมด 29 นัด ทำได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ โดยถ้วยรางวัลนะครับที่กวาร์ดิโอลได้มาประดับตู้รางวัลของเขาไว้ก็จะมีโครเอเชียนเฟิร์สลีก 2 สมัยติดในฤดูกาล 2019/20 ต่อด้วย 2020/21 กับดินาโมซาเกร็บบวกกับบอลถ้วยโครเอเชียนคัพนะครับอีก 1 สมัย หลังจากที่กวาร์ดิโอลนะครับย้ายมาร่วมทัพกับแอร์เบ ไลป์ซิกแล้ว เขาก็ยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้ถึง 2 ครั้งในบอลถ้วย DFB โพคาวเรียกได้ว่านับตั้งแต่ฤดูกาล 2019/2020 จนมาถึงฤดูกาลล่าสุด 2022/23 เนี่ย ยอสโก้ กวาร์ดิโอลสามารถมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือมาครองได้ทุกฤดูกาล ต้องมารอชมกันว่าปราการหลังชาวโครแอตรายนี้จะสามารถมาสร้างความสำเร็จอะไรเพิ่มให้กับตัวเขาเองได้อีก และเขาเองจะสามารถขึ้นไปอยู่ในระดับท็อปของสุดยอดกองหลังได้หรือไม่ โดยล่าสุดนะครับ กวาร์ดิโอลก็ได้ทำการเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวจะใส่หมายเลข 24 ลงสนามให้กับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของยอสโก้ กวาร์ดิโอลปราการเหล็กคนใหม่ของทัพเรือใบ ถ้าหากว่าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรื่องเล่าฟุตบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ